สวัสดีขนของขึ้นรถนะไปรถลุย นี่น้องเอน้องเอิร์ธ เอฟ ซี ฝากไปกดติดตามช่อง Daily Life นะ Daily Life นะพี่น้องนะ ช่องที่น้องเอิร์ธตั้งนะ ก็อาจ
มามาสกิดเต้นเบี้ยวไปได้
จะเป็นคลิปแนวแบบตัดต่อคุณภาพซะหน่อยนะ เอฟ ซี
ไม่ก็เอาว่างๆนะเปิดสวยนะ
ฝากเข้าไปดูด้วยนะ
ไม่ต้องไปดึงกันกว่า
อืม
เราจะเอาของขึ้นไว้รอนะคะทุกคน
เก้าอี้กว่า
แต่เราต้องกินข้าวก่อน
นี่นะ เฮ้ยเฮ้ยไหวเปล่าโอ้ต้องสองหรือเปล่า โอ้โหไลฟ์โชว์เดียวเลยนะ เอฟ ซี
ตันดำซิ่งนะ
อะดึงเบอร์ตะกู้นะอะดึงรถ
กันอันก็มีสีแดงอิน
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกับ
กี่เออกี่กี่เออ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 
ดึง
ล่าสุดก็เตรียมอุปกรณ์นะฮะขึ้นรถเพื่อไปทำงานนะ
อืม ใช่
ซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวกินข้าวกันก่อน
กินข้าวกันเนาะก่อนที่จะไปเนาะ
อุปกรณ์เราพร้อมแล้ว
อืม นี่นะวันนี้ก็เตรียมลุยนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเก้าอี้เล็กไปก่อน นี่เป็นเก้าอี้ที่ซื้อให้น้องเอิร์ธใน เอฟ ซี เอาไว้นั่งนะเวลาไปที่หน้างาน อืมไว้นั่งหน้างาน เดี๋ยวต้องหาผ้ามาติดรถสักใบหนึ่งเนาะ ฮะจบแล้วเหรอ นี่ใน เอฟ ซี เอา ก็เดี๋ยวจะทานข้าวกันเลยนะท่านผู้ชม นะวันนี้ก็อาจจะ ไปลุยงานแต่ช่วงเช้าเพราะว่าวันนี้เพื่อนๆจะกลับบ้านเนาะ จะเดินทางกลับบ้านใน เอฟ ซี กัปตันก็จะเอารถส่วนตัวไปใช่ไหมวันนี้
ใช่
จะเลยกลับบ้านเลยเนาะ
ใช่เลิกงานตอนเย็นก็กลับเลย
น้องป้อนนะวะมานี่ก่อนไหมหรือไง เอารถไปด้วย อ๋อวันนี้ทุกคนจะเอารถส่วนตัวไปนะ เอฟ ซี ก็ จะเดินทาง เปลี่ยนบรรยากาศขี่ซาเล้งได้ไหม
อย่าเลย
เนาะเดี๋ยวฝนตกเนาะ
ใช่เดี๋ยวน้องเอิร์ธเปียก
เออเอาเพราะงั้น
อ๋อโดนมาแล้ว
โดนมาแล้วเหรอ โดนมาแล้วเหรอโดนแล้วโดนแล้ว อ่ะโอเค เอฟ ซี ทุกท่านนะ ก็จะกินข้าวกินปลากันอู้ของชอบ นะ นี่นะท่านผู้ชม <coughs> นะจะกินข้าวกินปลากันนะพี่น้อง ฝากไว้ตรงนี้ครับผมสวัสดีครับ